สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปอัปเดตผักกระเทียมป่าค่ะ ไปดูกันนะคะว่ากระเทียมป่าเกิดหรือยังนะคะ ปี 2023 นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ใกล้ๆกับ นี่ละค่ะ ตรงกระเทียมป่าเกิดนะคะ ไม่มี sound effect ใดๆนะคะ เป็นเสียงธรรมชาติล้วนๆนะคะ ทุกคนเป็นเสียงน้ำเสียงนกล้วนๆ อันนี้ล่ะค่ะมาแล้ว กระเทียมป่าเรา เริ่มเกิดแล้วค่ะ งอกมาประมาณสัก 10 เซนติเมตรนะคะ ยาวสุดนะคะ ทุกคนที่เดนมาร์กนะคะ วันนี้วันที่ 28 นะคะ กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ยาวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วิธีเช็คนะคะ ขยำขยำค่ะ ขยี้นะคะ เอามาดมดู ถ้าเป็นกลิ่นกระเทียมหรือว่ากลิ่นหอมนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ใช่เลย เก็บเลยนะคะ ทุกคน แบบนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบจะเอาไปผัดนะคะ ก็ต้อง โกยหน่อยค่ะ ทุกคนเอามีดโกยลงไปหน่อยนะคะ แต่ว่า คุณแม่ทองเอกไม่เก็บค่ะวันนี้ มันขึ้นมาแค่นี้เองเนาะ เดี๋ยวรอสักประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะคะ มันก็จะขึ้นมาเยอะหน่อยละ เดี๋ยวสักประมาณ 2 สัปดาห์เรามาเก็บกันใหม่ค่ะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นอะไรที่คุณแม่ทองเอกชอบมากค่ะ มันรีแลกซ์มากๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ